มื้อนี้ยายผายพาเพื่อนๆมาเก็บผักอยู่สวนฝั่งหนอง อีกก่อนเด้อจ้า เก็บผักบัวค่ะ ไปคั้นส้มกันเด้อค่ะ ดกผัก ดกผักหอมแขกค่ะ ไปคั้นส้มนำค่ะ เห็นบ่ค่ะ นั่นค่ะ ผักกองผักค่ะ <coughs> กองผักก็ไปคั้นส้มเนาะค่ะเนาะ คั้นส้มกินเนาะค่ะ เบิดแล้วก็มาเอาไปคั้นเนาะค่ะ เพื่อนๆ เบิดไปแล้วก็มาเอาไปคั้นส้มกินเนาะค่ะ กะป่นเนาะค่ะเนาะ กะป่น กะป่นค่ะ เพื่อนๆ
เด้อ เอาผักใส่นี่แล้วก็หิ้วไปใส่รถอะ
เออ หอบไปใส่รถโลด เจ้านี่ค่อยๆ หอบไปใส่รถแล้วๆ ไปสิได้เสีย หอบไปใส่เลย
เนี่ย ผักอีตู่เนี่ย เอาฝุ่นใส่มันในเด้อนี่ มันแบบต้นผักกระเฉด มันขึ้นมากินฮอดที่นี่
เดี๋ยวมายำผักอะ
ไปยังวะ
เจ้าคือหูวางว่าลุงทราย
โอ้ ก็ค่อยไล่ออกเนาะ
โอ้
นั่งเว้าให้เจ้าไหม
เป็นพ่อแม่น
คนไล่ออกเราก็ได้ครับ
บอกลุงทรายเนี่ยเด้อ บอกเจ้าของเพิ่นเนี่ย
บอก
ว่าสิมายำผักข่อยเขาไล่ออกเมื่อวานว่าซั่น
บอกได้มันจะมันบ่ได้ล้าง ล้างตู้เดียวก็
มันคือเก่าไก่มันได้ระวังตัว
โอ้ย มันบ่ระวังดอก <coughs> มีแต่เตียวหนังตีมันมาตื้นมันน่ะ ว่าจะยิ่งไปจนว่า มันนี่ก็จะมันยิ่งคือเก่าหั่นล่ะ เวลาเก่าพุ่นน่ะเที่ยงพุ่นล่ะ
อืม
บ่ายพุ่นน่ะช่วงบ่ายพอดี ช่วงกินข้าวเที่ยงแล้วมันมา มันเอาลงน้ำแล้วเห็นบ่เอาลงน้ำแล้วเอาไป เอาแม่นไปลาม พอแต่ไปลามแล้วเจ้าของมันเข้าบ้าน บาดนี้มันก็พากันยิง
มันยอมรับว่างัวเจ้าของเด้หมู่ห่า
มันบ่เห็นมันบ่รับดอก
อืม
ที่ว่า แต่ไรมันไม่เข้าล่ะบวกมัน ถึงแก่ตัวจังหมานี่
ข้อยก็บ่ได้เคยไปเถิดว่ามันว่า
แม่น มาคุยก็บ่เคยไปผมตัวแม่น มันบ่ยอมรับดอก เพราะว่ามันบ่ได้ไล่ออก ถามข่อยดี
ไปหวังว่าเจ้าของกินก็ได้ยังมาว่า
อืม
งัวคน บ้านใดบ่เข้ามาเนี่ยว่าซั่นจักว่างัวเข้ามาแต่หึง
นั่นละ บ่มีดอกงัวบ้านอื่นเขาสิมานั่น
เข้ามาจังไดเนาะมันยังกันมาก็เห็นกันอยู่
เห็นเบิดนั่นล่ะ แต่มันนี่สิให้ผีให้เฮา รำคาญตัวข่อยผมเลยขี่รถออกไปมื้อนั้น รำคาญคนจมว่าซั่น เอ้ยว่าง่ายขายแถวแม่นอยู่
ใส่ข่อยละบัดนี้ หัวนั่นล้อมบ่ล้อมมันว่า
อ๋อ
เอาอัน ตะปูอันว่าข่อยเหยียบตะปูน่ะพะนะ อีล้อมบ่ล้อมเฮ็ด เอาผู้ใดเอาออกซั่นน่ะซั่นดอก
มีแต่หมา
ผู้ใดออกซั่นน่ะพะนะ จักแล้วซั่นดอกมันเอาออกแค่หยังซั่นดอกเขาว่า
มีแต่หมู่หมา
กูล้อมไปแล้วมันเอาออกแค่หยังซั่นดอกเขาว่า
เกี่ยวเฮาซั่นวะ
เออ
ขอเฮาซั่นวะ
ล้อมเหยียบว่าซั่นดอกว่ามันเอาออกแค่หยังซั่นน่ะ ผู้ใดออกมันว่า ใส่กันคักอยู่เนี่ยมัน
ถ้ามันข่อยอยู่
บื้อจื้อบื้อจื้อใส่ข่อยแล้ว
ถ้ามันข่อยอยู่แล้วมึงเอ้ยโหคักเด้อ เอาไว้บ้านละ แต่ที่เห็นความมัน เดี๋ยวเรื่องข่อยอยู่ ตลอด อยู่ในใจข่อยตลอดเลย
รู้เสียงปลาดินใส่ปะเนี่ย
มัน
ถึก
ปลา
ปลาถึกจันแบบนี้
เดี๋ยวข่อยสิล้อมอยู่เอา ล้อมแล้วก็สิบ่ได้เปิดให้มัน มันว่าของกันแล้วสิบ่ได้เปิดให้มันได้บัดนี้ มันบอกกับยายผายเลยข่อยสิวางสิ ข่อยขอเลย บ่ต้องมาขอข่อย
ใส่กันนะ เจ้าบ่อยู่
ใส่กัน
มากันคักอยู่
หลายหลายความอยู่บ่
ผู้ใดเปิดเป็นตัวเนาะ
พูด
ไปวางที่ผู้ใดเปิด จักแล้วข่อยพูดดิ
ขี่รถออกไปเป็นรำคาญ มันข้ามสวยเนาะ ง่ายไปเลย
ไปแล้วก็มาเปิดเฮ็ดไว้อันเนี้ยอยู่เนี่ยก็สิจมเนี่ย เปิดแล้วกัน เฮ็ดไม้มาเลยเก๋นั่งสัตว์เข้าไปทางในผลไม้ ปัดโธ่ซั่นเนาะ หลวนกูตัวมันมีสิทธิ์อิหยังซั่นเนาะ
มันบ่มีสิทธิ์หรอก
มันค่อยมาผานกูเถอะ
ว่ามันได้เด้ดิ
กูล้อมไว้มาผานกูแต่ซั่นเนาะ
เออ
ก็ย่านงอน โดกินของกูก็เฮ็ดไว้เนาะ มีสิทธิ์อิหยังมาว่ากูเถอะ
บ่เห็นมีน้อย
ว่าข่อยจม มันคือได้ยินว่าข่อยจมอยู่พุ่น
บ่รู้
อีการบอกให้ฟังน่ะ มาอยู่ข้างไหนล่ะตะคำ
คือ มันขี่รถออกมามั้งพอดี
บ่ต้องมีผู้บอกให้ฟัง ต้องมันอีการ
พอดีเห็นมีน้อย คลิปของข่อยมันว่า
หอบลูกเรียนหนังเรียนนี่คือเจ้าหน้าที่ หมา เช้าคืนก็ไปนอนใส่บุมา ตี 5หอบลูกว่าจะใส่บุ
มัน อ้าว
ไปหานอนปวดอยู่
ยายศพนี่ตีเก้าศพ10ศพแล้วก็บ่เสียอบต.เขาบ่ได้ขาดทุกเสีย
จังได้เขาใส่
หาเงินหาซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
ก็จ้างเขาใส่คือเขาแต่เขาบ่ใส่
อ๋อ บ่ใช่อยู่แต่ว่ามันเขา อีสาวมัน
แต่เขาก็ใส่คือเขา
ใช่ละกะ เขาดู เขาดูเขาเสียไปแล้ว
โอ้ยขัดหัวเขา มันก็ไปขบสีนั่งบ่ได้เนี่ยเขาว่า
งานไม่ได้ก็อยู่บ้านนี่แหละ
ก็ต้องได้ผ้าแท้ๆเพราะว่ามันไปบ่ได้
ไปป้าเพื่อนมาเข้าเจ้า
แค่ไหนแล้วมันจำเป็นน่ะกันเขาให้ผ้าก็ผ้าด้วย เขามัน ไปบ่ได้
ไอ้นี่มาเข้ากัน
เจ้าก็เบิ่งข่อยเขาเลยใจป้าข่อยทิมเถอะ
เบิ่ง
จะป้าข่อยทิมติ
อ๋อป้าดอกแต่รถเจ้าอยู่ เขาว่าแค่ใจเจ้าซื่อๆ แต่ได้เตือนเจ้าอยู่คันบ่ได้เตือนเขาสิไป
เนี่ยกูไปบ่ได้กูป้าทิมก็เด้ออยู่ว่าจังซี่เด้อ
แต่เห็นตาเล่าแต่ลูกสังว่าน หกคนเนาะ ลูกหกคนน่ะ ป้าถิ่น หอบลูกไปหารับจ้างพอนะอ้วนหาไอ้ขอท่าน ทำใส่กันนอนหันกัน เรื่องนี้แต่ว่า
มันบ่มีเด้
โอ้ยบ้านมัน หม้องอยู่ก็บ่มี ค่ำไสก็นอนหั่น ขอทานไปนั่นเด้อ บักกัน
เออ
เตียงทองเอาขนมให้ญาติกันบึมบ้อมบึมบ้อมนะ ลูกมันแม่
ลูกหลายหลาย
เออหกคนแม่ โอ้คือเป็นจังซี่คือเป็นจังซี่บักกันเตียงทองก็ได้ อืม อึดอยากคัก กัน ญาติกันบึมบ้อมบึมบ้อมญาติเอาข้ามือเลยดินี่ เทมือใส่มันก็บ่อยากให้มันก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ผู้นั้นผู้นี้บ่ล่ะ โอ้ยผู้น้อยๆนั่นเขาก็ได้ 5 เดือน 5 เดือน 6 เดือน โอ้ยผู้ล่าสุดเป็นคนที่หก พายกระเป๋ามาลงนั่งหาขอทาน โอ้ย โอเค เดี๋ยวตายบ่มีบ่มี เขาก็ได้ มาหลายก็บ่หลาย พ่อแม่บ่มี ไปจากสิ่งของก็ไปจาก ทานเขาอยู่ ลูกหลายคนเกิด ผัวก็มีคู่หนึ่งก็นั่งให้พร้อมกันอยู่ จ้าสิไปนาแล้งนี่จักสิไปหาแนวใด ไป ซื้อข้าวหาเงินไปซื้อข้าว
เลี้ยงแต่ลูก แต่ผู้เดียวก็ยาก
ไปให้ความกันอยู่ผัวกับเมีย จักสิไปหารายใดไปซื้อข้าว รับจ้างก็บ่มียามแล้ง ยามนี้ มันจะแก่นกันบ่ทันได้ออก เดือน 4ใกล้แล้วละใกล้สิออกแล้วจะแก่น
มาจากกันสิ
เดี๋ยวนี้ก็หาแง่หาปอมอยู่ หาต้นแง่ ของปลอม ของปลอมคือกันกับพ่อ มันยิ่งเนี่ยอย่างมันตาย ของเอา ไม่ได้ออกไปขายซื้อของกิน กับทุกขับผู้นี้ก็มีครับ คือกันลากับบ้านเฮา แต่บ่จนคักหรอก ของจนอีหลี บ้านช่องกัน เล้าไก่บ้านเฮายังดีกว่ายังว่าน่ะ เถียงนาเอาค่อยแก่เอ้ยมุงหญ้าซ้ำ ทำเถียงนาก็ได้ เตียงทองมันก็หาซื้อมีคนเอาเงินให้มันก็ไปหาซื้อที่ให้ผู้ใดบ่มีที่ก็หาซื้อที่ให้บ่ละหมื่นสองหมื่นก็อย่างนี้
โอ้ย โอ้ย มันกำมีทั้งกูกระโดดแต่เนาะนี่นะ มันเป็น คือจั่งไปง่ายมาง่ายอยู่
กรรมพันธุ์
ฮะ
เป็นกรรมพันธุ์
อันนี้กรรมข่อย
บ่ยังทันกับคือเจ้าล่ะ ตุกๆ แจ๊กๆ คือกัน
ก็เป็นกรรมนำคน
กรรมหยังเจ้าได้ตบหัวเราสิ
ว่าหั่นล่ะ เป็นว่าหั่นล่ะ
มันล่ะ เป็นเอง เป็นกรรมพันธุ์โลกนี้ ข้อยเห็นแต่เราอั่น พ่อใหญ่ทันนั่น เรานั่งบ่ได้ เราคงโผเอา ข้อยเบิ่งเรามาแต่เท่าใดแล้ว
ลูกหมาก็เป็นคือกันนี่
นั่นแหละ แก่ตัวมาแล้วมันเป็นเอง เบิดเรี่ยวเบิดแรงแล้ว
ลูกหมาก็คือกัน เราก็เจ็บขาคือกัน
เป็นเอง
เจ็บขาเพิ่นแล้ว ปวดขาเพิ่นแล้วว่ะ
นั่นแหละ มันเป็นเองดอก เข้ามาแล้ว แก่ตัวมาแล้วมันเป็นเอง กรรมพันธุ์ มันพาเป็น
พ่อแม่ตัวบ่แข็งแรงเนาะ พ่อแม่เพิ่นแข็งแรง เพิ่นแข็งแรงเด้ลูก
เออ พ่อแม่เพิ่นแข็งแรง แข็งแรงอยู่ ข้อยนี่ก็ แม่เราก็แข็งแรงอยู่ พ่อเราก็เป็นก็ขึ้นไป เป็นคือพ่อ
ว่า โอ้ย
มา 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 ออกมา
พอแล้วค่ะ เก็บผักพอแล้วค่ะ เพื่อนๆ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ จ้ะ ไว้หน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ เพื่อนๆ สำหรับรายนี้ สวัสดีค่ะ
20 นาที
ไว้หน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะ